วัสดีน้องลิต้านะครับ
สวัสดีครับ น้องลิต้า
อุ้ยบ่พอน้องลิตาโดนแล้ว
คนฝันแม่นนะครับ
อีหลา
สาวเนาะ
มื้อนี้มาพ้อกันนี่มีอีหยังมาฝาก FC บ่ลูก
มี
มีอยู่นั่นบ่
แม่นจ้ะ
ฝันบ่ลูก
แม่น
ฝันวางไดเนาะ
ฝันว่าอีหล้าไปซื้อขนมกับยายผู้หนึ่ง
อืม
ซื้อขนมกับยายผู้หนึ่งแล้วเพิ่น เพิ่นว่าเอาเลขบ่ล่ะ
โอ้เพิ่นถามเอาเลขให้
โอ้เพิ่น เพิ่นถามบอกเลขให้
แม่นจ้ะ
ยายผู้นั้นรู้จักเพิ่นบ่ลูก
บ่จ้ะ บ่รู้
จักเป็นไผ
แม่น
อืม
ก็เลยว่า เอาเลขบ่ล่ะ ก็เลยว่าเอาอยู่จ้ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกหนึ่งห้ากับสามห้า
หนึ่งห้ากับสามห้า
ห้ากับสาม
แม่น
บุ้ย
แต่ว่าสี่ศูนย์สี่นี่จุดธูปได้จ้ะ
อ๋ออีหลางมาจุดธูปขอน้ำปูน้ำยาบ่ลูก
จ้ะ
ขอตะหึงลูก
ขอแต่โดนแล้วจ้ะ
ขอตะโดนแล้ว
แม่น
บัดนี้ขอปู่ขอย่าไปแล้วนี่อีหลาฝันดีบ่ลูก
ดีอยู่จ้ะ
อืมปู่ย่านำไปบอกอีกบ่
บอกอยู่จ้ะ
เพิ่นบอกว่าจั่งใด
งวดที่แล้วจ้ะ
หึ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นก็ไปบอก
แม่น เข้าฝัน เพิ่นไปบอกเลขสองห้า
อื
โอ้
ม
มันออกตัวใดลูกบัดนี้
งวดที่ผ่านมาน่ะ
มันออกหาสองดีเนาะ
จ้ะ
โอ้ถือดินออก
อีหลาได้เว้าสู่อันแม่เบิกทรัพย์ฟังบ่ล่ะลูก
ได้เว้าฟังอยู่จ้ะ แต่ แต่บ่ได้ออกกล้อง เพราะว่าแม่เบิกทรัพย์เพิ่นไปชัยภูมิ
อืมกิน
โอ้มีแต่เว้าสู่ฟังซื่อๆโอ้ย FC ก็เลยบ่ได้เนาะบัดนี้งวดนี้แม่เบิกทรัพย์ก็เลยพามาจุดธูปขอน้ำปูน้ำยาบ่ลูก
แม่น จ้ะ เพิ่นก็เลยให้สี่ศูนย์สี่
อืม สี่ศูนย์สี่
จ้ะ
อืมอันนี้เป็นเลขจุดธูปขอเนาะ แต่ว่าบัดนี้ความฝันของอีหลาฝันว่างใดก็เล่าไม่ดูละลูก
ฝันว่าอีหล้าไปซื้อขนมกับยายผู้หนึ่ง เพิ่นก็เลยว่าเอาเลขบ่ล่ะ เอาอยู่จ้ะ ให้ตัวใด ให้หนึ่งห้ากับสามห้า
อืม
หนึ่งห้ากับสามห้า
เพิ่นบอกเป็นโตเลยบอกครับน้องลิตา
แม่นจ้ะ
เพิ่นเว้าหยังอีกบ่ลูกเพิ่นให้เลขเฮาน่ะ
บ่จ้ะ เพิ่นก็หนีไป
อืมว่าซ้ำนี่
จ้ะ
มีตัวใดเนี่ยก็ลูก
สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าสามห้า
สี่ศูนย์สี่นี่เป็นเลขทูบเนาะ
จ้ะ
หนึ่งห้ากับสามห้านี่เป็นเป็นเลขคุณยายบอก
จ้ะ
คุณยายนี่เป็นคนหรือเป็นผี
เป็นผีจ้ะ
เป็นผีเห็นบ่
แม่นจ้ะ เพิ่นบอกเสร็จเพิ่นก็หนี
หายไปเลยจังสิบ่
แม่นจ้ะ
โอ้น้องลิตานี่มักสัมผัสกับผีดีเด้อนี่
บอกเด็กน้องลิต้าแล้วหลุดไป
จ้ะ
แวบไปเลยเห็นบอก
แม่น
อีหลามั่นใจบ่ลูกงวดนี้
มั่นใจจ้ะ มั่นใจ
อืมมั่นใจ มักตัวใดลูก
สี่ศูนย์สี่
สี่ สี่ศูนย์สี่จ้ะ
เลขทูบ
โอ้อีหลามักเลขทูบ
ชอบเลขทูป
จ้ะ
สี่ศูนย์สี่
จ้ะ
อืม
สี่ศูนย์สี่เป็นเลขมากเลขชอบของน้องเนาะ
จุดธูปขอกับปู่กับย่าอีหลาอธิษฐานวางใดลูกขอจุดธูปปู่ย่า
เลขจุดทูบ
ขอให้มันถูกเด้อปู่จ้ะ
เออขอให้มันถึก
จ้ะ
ขอให้มันถึกสามโตเด้อปู่วางสิบ่
จ้า
จ้ะ
อืมฝันเท่านี้บ่ลูกท่านได้ฝันอีกบ่อันนี้ฝันแต่มื้อใดอัน
แม่นจ้ะ ฝันมื้อคืนจ้ะ
โอ้ฝันใหม่ๆอยู่ตัวนี้
จ้ะ ตอนแรกน่ะ หนึ่งห้ากับสามห้านี่ ปู่เพิ่นบอก แต่ว่ายายผู้หนึ่งน่ะเพิ่นมาซ้ำให้อีก
มีปูนำ
แม่นจ้ะ ปู่อยู่นี่จ้ะ
โอ้ ปูปูบอกแล้วบัดนี้ยายเลยมาเว้าซ้ำใส่อีก
แม่น
แสดงว่าเทั้งปูบอกย่าบอกเทั้งยายอีก
จ้ะ
ได้ตัวใดก็ลูก
สี่ศูนย์สี่ หนึ่งห้า แล้วก็สามห้าจ้ะ
เลขฝันน้องลิตามักตัวใดระหว่างหนึ่งหากับสามหา
หนึ่งห้าจ้ะ
เอาหนึ่งหาเนาะครับเนาะ
แต่ว่าโตมากที่สุดคือเลข
เลขสี่ศูนย์สี่จ้ะ
สี่ศูนย์สี่นี่เฮาแยกบ่
ขยายบ่เนาะน้องลิต้า404
ขยายจ้ะ
ขยายเนาะ
อ่ะให้ตัดวินวินสองตัวนะครับ เพราะว่าน้องลิตาจุดทูบขอกระปูกับยาได้สี่ศูนย์สี่
จ้ะ จ้ะ
อ่ะ FC มาติดตามนะครับกะตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้ออ่ะนี่ก็เป็นตัวเลขของน้องลิต้านะครับ เช็คเบิ่งว่านะน้องลิต้าถูกบ่ตัวเลข ถูกตัวแม่นบ่
น้องลิต้ามากตัวใดก็ลูก
สี่ศูนย์สี่กับหนึ่งห้า
จับไม้นะลูกมันอยู่กระดาษ เออ
สี่ศูนย์สี่กับหนึ่งห้า
อย่าลืมหันมาทางนี้ด้วยค่ะ ทางโน้นก่อนนะลูกนะ เอาให้เขาก่อน เดี๋ยวเราเอาทีหลังเด้อพี่น้อง ผู้ใดกดไลค์ผู้ใดกดแชร์
น้องลิต้า
เอาที่หลังเฮ่งเฮ่งปังปังๆพี่น้อง
น้องลิต้าจุดธูปขอน้ำปูน้ำยาได้สี่ศูนย์สี่
ตัวมากตัวชอบตัวได้ลูก
สี่ศูนย์สี่จ้ะ
404
เลขผีบอกหากับสามหา
ทางพี่ลูก โอเคอ่ะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ตัวเลขของน้องลิต้างวด วันที่ 16 ธันวาคม
แต่มันดังนะสามหาเนาะ
พศ 2568 1535404ถ้ามักถ้าชอบก็จัดไปด้วยพี่น้องเป็นแนวทางนะคะ
สามหามันมาจังไดวะ
มาจากถัง
น้องนิต้าลงต่ำๆนิดนึง
อ่ะแคปหน้าจอด้วยพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ เข้ามาแคปหน้าจอจ้าเดี๋ยวนะ
เอาลงอีกลูก
อ่ะน้องลิต้าเว้าไม่ก็ดูค่ะที่ไปที่มาของเลขคือจะได้ก็ค่ะย่ำ FC มาใหม่นะจ้ะ
สี่ศูนย์สี่จ้ะแม่
ได้มาจังใดก็ค่ะลูก
ได้มา
ดังๆ ลูกดังๆ
ปู่ที่แรกเพิ่นบอกจ้ะ ที่แรกเพิ่นบอกหนึ่งห้ากับสามห้า
ปู
จ้ะ แต่ว่ามื้อคืนฝัน
ฝันมา
ฝันว่ายายผู้หนึ่งน่ะอีหล่าไปซื้อขนมนำ
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นว่าเอาเลขบ่ล่ะ เอาอยู่จ้าหนึ่งห้ากับสามห้าก็เลย
ค่ะ
เอ้า คือมาคือกันกับปู่เพิ่นให้แท้ซั้นดอก
อืม ปูเพิ่นใหายแล้ว
แม่นจ้ะ
ตัวนี้แหละเนาะ
แม่นจ้ะ
แท่บอน้องลิตาแท่บอ
แท้จ้ะ
อืมตัวแท้ๆสิได้แคนแคนๆนี่ตัวใดลูก
สี่ศูนย์สี่จ้ะ
สี่ศูนย์สี่เอาสามตัวไปเลยเป็นบ่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ของแท้นะคะพี่น้องสี่ศูนย์สี่นะคะอ่ะขอบคุณค่ะ
ก็สรุปตัวเลขแนวทางความฝันนะครับ ของน้องลิต้านะครับเพิ่นให้มาหนึ่งหากับสามหานะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับสามตัวนะครับเพิ่นขอจากองค์ปูญานะครับ404 ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ